สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับหัตถ์เทวะธิดาพญายมชายายอดรักทรราชไร้ใจ เราไปต่อกันเลยดีกว่านะคะ ยังไงคะถึงไหนแล้ว
น้องเกอร์ซี
อืม
เจอ อสูรหมีปีศาจกำลังจะตบใส่เว่ยเฉิงเยียนพอดี
โห
น้องเกอร์ซีก็ใช้มีดทิ่มชึกใส่อุ้งตีนหมี แอ๊กมันก็ร้อง
เหมือนไม้จิ้มฟันแทงโดนมือป่ะแบบว่าเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยมันร้องด้วย
อะไรเยี่ยงนั้น ร้องด้วยความเจ็บปวดตกใจ ปล่อยเหยื่อหลุดมือ
อ๋อ
ว่าแล้วมันก็หันมาจัดการไล่ตามน้องเกอร์ซีเปลี่ยนเป้าหมายทันที
เออ
น้องเกอร์ซีก็วิ่งอ้าวทิ่มแล้วหนี
เออพี่เว้ยรอดแล้วดิตอนเนี้ย
เสียงเว่ยเฉิงเยียนดังมาด้านหลังซีเย่ล่อมันไปที่หุบเขาข้าจะกักมันไว้ที่หุบเขา
เออเออ
น้องเกอร์ซีก็รีบวิ่งปุ๊บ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 
ช้ากว่ามันหน่อยนี่โดนตบทิ่มอ่ะหน้าทิ่มอ่ะ
มาที่หุบเขาก็มาชนกับเรื่องราวก่อนหน้านี้พอดี ไอ้เจ้าพวกนั้นกำลังนั่งเดินพลังกันอยู่ที่หุบเขาแล้วก็เห็นอยู่ดีๆเฮ้ยพอทะเลาะกันไปมาแล้วอยู่ดีๆน้องเกิร์ซีของเราก็หายไปเฉยๆจากนั้นก็วิ่งกลับมาใหม่พร้อมกับหมีตัวโต
อ๋อเออ เออ เออเออเออ พรวดกลับมาใหม่ เออเออเออ มีตัวใหญ่อืม
เรื่องราวมันก็เป็นอย่างนี้อ๋อเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นมันก็คือเยี่ยงนี้เอง
อืม น้องหานเลยรู้เลยว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นที่เขาวิ่งไปนั่นน่ะ
เอ
ที่แท้ไปล่อหมีมา
อไปล่อหมีกลับมาแล้วอีพวกนี้ก็ซวยจริงๆมาดันมาอยู่อีตรงหุบเขาที่เขากำลังจะล่อมากักหมี <laughs> ไอ้พวกนี้ก็กำลังนั่งเดินพลาเฮ้ยอยู่ดีๆ
อืม เออ หมีโผล่
มาได้ยังไงเนี่ยหมีโผล่เขาก็กำลังจะไปกักหมีที่ตรงนี้กันพอดีพอมาถึงปุ๊บเสียงซีเยก็ลีกลีกลีกให้พ้นจากหุบเขากับสายน้ำถ้ายังไม่อยากตาย
เออ เออ
อะไรทำนองนี้ส่วนไอ้นางเฉินเจี้ยนเฉิงก็เรื่องอะไรจะต้องฟังด้วยอย่างนั้นอย่างนี้โอ้
เออเออเออไปเลยออกหน้าไปเลย
ไม่ฟังก็ไม่เป็นไรละหมีตัวเบ้อเริ่มเลยเท่านั้นแหละพอน้องเกิบซีของเราไม่สนใจวิ่งพรวดเท้าแตะขึ้นที่หุบเขาเสร็จปุ๊บก็เตรียมตั้งท่า
เออ
หลอกล่อเจ้าหมีเจ้าหมีก็ไม่รู้เรื่องวิ่งปวดปาดปวดปาด ตามน้องเกอร์ซีมาพรวดเข้าไปในหุบเขาฮือฮ่าฮือฮ่าหาน้องเกอร์ซีเสียงน้องเกอร์ซีก็ดังลั่นเว่ยเฉิงเยียนเว่ยเฉิงเยียนเร็วเข้าเร็วเข้า
อืมอืมอืม
ว่าแล้วเว่ยเฉิงเยียนก็โผล่ขึ้นมาพร้อม
อุ้ยอะไรเนี่ยกระจาย
ข่ายอาคม
เก็บเพลินแหละ
ข่ายอาคมพิเศษ
เก็บกันเพลินแหละ
ข่ายอาคมพิเศษก็ปรากฏขึ้นในมือของพี่เว่ย ว่าแล้วฟุ๊บ ทุกคนก็งงนี่มันอะไรกัน แล้วข่ายอาคมก็ปื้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 ตรงเข้าโอบล้อมเจ้าหมีตัวโต
อืม
พอโอบล้อมเจ้าหมีตัวโตเสร็จอีหมีก็ถูกเก็บ
อืม
กักไว้ในข่ายอาคมประหลาดอันนั้นเอง
รอดตายกันแล้วตอนนี้
ขณะนี้ ในห้องควบคุม
อืม
ก็กำลังโกลาหลวุ่นวาย
โอ้ทำไมเขาไม่ช่วยอ่ะเขาปล่อยให้คนตายเนี่ย
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นขณะที่เด็กๆเขากำลังนั่งคุยกันคือไม่ใช่แค่ข้างในผู้คุมงงว่าเกิดอะไรขึ้นเด็กๆก็งงน้องเกิดซีหลังจากที่เก็บหมีไปเสร็จเรียบร้อยหมีก็โฮกโฮกอยู่ในเงื้อมเขา
อืม อืมอืม
น้องเกิดซีก็มาถามนี่มันเกิดอะไรยังไงขึ้น เรื่องราวก็มีอยู่ว่าอยู่ดีๆเจ้าหมีตัวนี้โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้
อืม
มาเสร็จปุ๊บแล้วก็กัดกินผู้คนกัดกินผู้ฝึกยุทธกลุ่ม2กลุ่ม5กลุ่มโน้นกลุ่มนี้คือแบบตาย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 ยกกลุ่มเหลือเพียงไม่กี่กลุ่มไอ้ที่เหลือเยอะที่สุดในกลุ่มไหนรู้ไหม
กลุ่มไหนกลุ่มไอ้น้องเกอร์ซีแน่เลยเพราะมันมัวแต่มาอยู่ที่หุบเขา
ก็มาทะเลาะกันอยู่ตรงนี้คนอื่นก็อยู่กันก็จะ
เออมันก็เลยไม่ได้ไปอยู่กับหมี
เหลือรอดเยอะสุดแล้ว
อืม
ถ้าไม่ตายเพราะอีนางเฉิน
อีพึ่งต่อยอืม
อีพึ่งต่อยแล้วก็
เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ตายเพราะอีเฉินถีบเข้ารังผึ้ง
นี่ก็ยังอยู่ครบ ก็ยังอยู่ครบทีนี้น้องเกอร์ซีก็ถามอ้าว แล้วหมีโผล่อะไรโผล่ทำไมไม่ขอความช่วยเหลือล่ะ
เออเออจริงทำไมไม่หักป้ายอ่ะ
ใกล้จะตายทำไมไม่หักป้ายอ้าวทุกคนก็เลยเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้พยายามที่จะแบบ
เออ
คือส่งขอความช่วยเหลือเพราะทุกคนเข้าใจว่าหมีคือส่วนหนึ่งของ
เออเออ การทดสอบ
การทดสอบแล้วทีนี้พอแบบว่าจวนตัวจะโดนหมีกินแล้วก็หักป้ายขอความช่วยเหลือไม่เห็นมีใครโผล่เลย
อืม เออเออเออ อ้าวตายเลย
ตายดิ
เออ
<laughs> เข้าท้องหมี
อืม
แล้วแบบว่าทุกคนก็กำลังแบบงุนงงนี่มันเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไงเสร็จแล้ว น้องเกอร์ซีน้องเกอร์ซีของเราก็เลยลองแบบเอาป้ายมาดูแบบถ่ายพลังหรืออะไรใส่เข้าไป
อืมอืม เออเออหักได้ไหม
ไม่มีปฏิกิริยาอะไรคือไม่ต้องหักแค่ถ่ายพลังหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้เออ
ก็ ไม่มีปฏิกิริยาอะไรตอบสนองก็รู้แล้วว่ามันไม่ทำงาน น้องเกอร์ซีก็แบบว่าครุ่นคิดตอนนี้หมีถูกเก็บละ
เออเออ
เธอก็กำลังไปครุ่นคิด
มันมีถูกกักถูกกัก
กำลังไปครุ่นคิดว่าแบบมันอะไรยังไงกันคือ หมีตัวเนี้ยเป็นสัตว์เวทขั้น6จริงเหรอก็คือในราวป่ามายาสัตว์เวทสูงสุดที่มีพลังสูงสุดในนี้ก็คือสัตว์อสูรขั้น6มันขั้น6จริงเหรอเจ้าตัวนี้แล้วอยู่ดีๆโผล่มาได้ยังไง
อืม อืม อืม
แล้วอยู่ดีๆอะไรจะบังเอิญขนาดป้ายสื่อสารของทุกคนไม่ทำงาน
เออ
อะไรจะบังเอิญขนาดควบคุมราวป่ามายาไม่ได้ทุกอย่างช่างแบบบังเอิญไปหมดอะไรไปหมด
อืม น่าคิดน่าคิดนะ
ปรากฏว่าไอ้ที่ข้างในห้องเขาก็ตกอกตกใจกันเหมือนกันเพราะตอนนี้หินผลึกก้าภาพพังเสียหายหมดเหลือเพียงแค่หินก้อนใหญ่ของท่านอาวุโสฉิน ปรากฏว่าคืออยู่ดีๆไอ้เจ้าหมีตัวนี้มันคือสัตว์เวทขั้น6จริงแต่ ไม่รู้อีท่าไหน อยู่ดีๆ มันก็นอนหลับทับสิทธิ์แล้วรู้สึกตัวอีกทีมันก็คือเลื่อนขึ้นเป็นขั้น7
อือหือเอ้ยมันนอนเฉยๆก็เลื่อนขั้นได้ด้วยเหรอ
พอมันเลื่อนขึ้นเป็นขั้น7เสร็จปุ๊บมันก็ออกมาอาละวาดกัดกินผู้คน
เออ
พอยิ่งได้กินผู้คนเข้าไปคือกินใคร
กินผู้ฝึกยุทธ
กินผู้ฝึกยุทธอีกต่างหากขั้น 3ขั้น4แต่ละคนที่เข้ามารับการทดสอบล้วนแต่เก่งๆทั้งนั้น
อืม อืม
เพราะฉะนั้นพอกินเข้าไปปุ๊บมันก็เลื่อนพลังขึ้นพลังเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นตอนนี้อำนาจการควบคุมเดิมซึ่งเป็นของอาวุโสขั้น5ที่เป็นอาวุโสควบคุมการทดสอบเนี่ย
เพิ่มพลังตัวเอง อืมอืม ก็ต่ำกว่าอีหมีนี่
ต่ำกว่าหมีเพราะฉะนั้น
เข้ามาไม่ได้ละ
อำนาจในการควบคุมราป่ามายาตกเป็นของนางหมี
อืม อืมอ๋อรู้แล้วนี่มันกินผู้ฝึกยุทธแล้วมันเล่นมันเพิ่มพลังตัวเองใช่ป่ะ ควรจะเอาอีเวอร์เฉิงเยียนให้มันเอ้ยพูดผิดควรจะเอาไอ้เฉินเจี้ยงเฉิงให้มันกิน
จะได้ท้องเสีย
เพื่อ เออของด้อยคุณภาพเผื่อพลังมันจะหดลง
อะไรเยี่ยงนั้น ปรากฏว่า มันก็เลยถูกแบบกลืนไปเปลี่ยนมือไปซะเฉยเลยอย่างนั้นเพราะฉะนั้นตอนนี้ทางห้องผู้คุมอาวุโสฉิน
เข้ามาช่วยไม่ได้ดิไม่มีใครกล้าช่วย
อาวุโสฉินเนี่ยก็คือถ้าจำได้ก็คือคนที่แบบอยู่ในห้องทดสอบพลังแล้วเขาก็มีพลังขั้น5
อืม
ซึ่งเท่ากับต่ำกว่าไอ้เจ้าหมี
เออ
ไม่สามารถคุมราวป่ามายาได้ตอนนี้อาวุโสฉินก็ให้ไอ้เจ้าเด็กเด็กชุดดำ
อืมอืมอืม
ไปตามอาวุโส หัวหน้าใหญ่
แต่ไอ้วุโสฉินนี่มันต้องเลวแน่ๆเลยอะ ตรงปิ่งฉันหายไปไหนเนี่ย
<laughs> แค่โผล่มาตัวก็รู้แล้วเหรอว่าเร็ว
ก็ตรงปิ่งอะมันเก็บตรงปิ่งอะมันต้องเลวแน่ๆเลยอะ
ตัวยังเก็บอาคมอยู่ใช่ไหม
โอ้โหกระจัดกระจายอย่างมากอะ
อาคมกระจัดกระจาย
อ่ะแล้วไงต่อ
แล้ว แล้วทีนี้ไอ้เจ้าอาวุโสก็ให้เด็กไปตามหัวหน้าคราวนี้อาวุโสเอาไม่อยู่แล้ว
อืม
ต้องไปตามหัวหน้ามา
อ่ะที่เหนือกว่าตัวเองมาว่างั้นเถอะ
ใช่อะไรอย่างนั้นแต่ คือหัวหน้าแต่ละส่วนแต่ละส่วนเนี่ยแยกย้ายกันกลับหมดแล้วเพราะว่า
อืม
เขาเห็นว่าไม่มีอะไรไงก็ดูแลกันไป
อืมอืมคิดว่าเอาอยู่เอาอยู่
ตอนนี้ก็มืดค่ำแล้วต่างคนก็ต่างแยกย้ายกลับบ้านนอนหลับกันหมดแล้ว
อืม
ทีนี้จะไปตามหาใครที่ไหนอะไรไงตอนนี้ก็กำลังป่วนอยู่ข้างในนั้นเลยส่วนเด็กๆที่กำลังอยู่ก็กำลังสวนเสเฮฮาหัวเราะกันโหยเนี่ยเก่งจริงๆเลยพี่เว้ยโหท่านควรจะเป็นหัวหน้าของพวกเราเลยนะเนี่ย
อืม
ในผู้ เข้าสอบปีเนี่ยท่านจะต้องเป็นหัวหน้านักเรียนแล้วล่ะเพราะว่า
อืมอืมอืม อืมเป็นประธานนักศึกษาเป็นประธานที่ศึกษา
ท่านน่ะ ยังหมายถึงหัวหน้ากลุ่มเด็กเข้าใหม่ไงกลุ่มชุดนี้มาเป็นชุดๆใช่ไหม
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ
ท่านต้องเป็นหัวหน้ากลุ่มแล้วล่ะเพราะว่าท่านน่ะสามารถกักหมี
อืม
ตัวใหญ่เอาไว้ได้อะไรประมาณนี้เสียคนก็บอกเฮ้ยแต่ว่าข้าว่าสีเย่ก็เก่งไม่เบาเหมือนกันนะ
เอออุตส่าห์วิ่งหน้าตั้งกำลังสอง
โอ้ ใช่นี่ได้สีเย่เนี่ยมาช่วยแบบว่าหลอกล่อหมีไม่อย่างนั้นจะเก็บหมีเอาไว้ได้ยังไง
เออ เออถ้าเกิดซีเยสเป็นหัวหน้าพวกเราเราต้องวิ่งเก่งแน่ๆเลย
ทุกคนก็โหแบบว่า เราอะแบบดูถูกซีเย่อย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่าโอ้ยไม่น่าเชื่อเลยนะเนี่ยจริงๆซีเย่เนี่ยแบบว่าแม้มีแบบกลเม็ดเด็ดพลายที่แท้เป็นเสือซ่อนเล็บเนี่ยทุกคนก็กำลังชื่นชมในตัวซีเย่
จะว่าไปก็มีสมองเหมือนกันเนาะ
ในตัวซีเย่กับเว่ยเฉิงเยียนท่ามกลางความหัวเสียของเฉินเจี้ยงเฉิง
เออน่าจะเป็นอาหารหมีเผื่อพลังหมีจะลดทอนลง
เพราะว่าเฉิงเจี้ยนเฉิงเนี่ยมันอยากจะเป็นใหญ่มันอยากจะแบบเป็นหัวหน้าเป็นอะไรต่อมีอะไรใช่ไหมเพราะฉะนั้น
อืม
พอมันอยากจะเป็นหัวหน้าตอนนี้ฟังคนชื่นชมคนอื่นมันก็ไม่พอใจ
อืม
มันเดินเข้ามาย่องเข้ามาหาหมีที่กำลังนอนอยู่ในที่ดัก อาคมดักมาถึงเสร็จปุ๊บมันก็ควักดอกไม้ เป็นเบญจวารีซึ่งมันคือดอกไม้พิษที่เป็นพฤกษาขั้น6อะไรทำนองนี้ แล้วสกัดเอาน้ำดีดใส่ตาหูจมูกอะไรประมาณนั้นแล้วสัตว์เวทตัวนั้นตาย
อืม
นะมันเจออยู่ในราวป่ามายา
อืมอืมอืม
ของชิ้นนี้แอบเก็บไว้ไม่ให้ใครรู้เพราะว่า
จะทำแต้มว่างั้นเถอะ
คะแนนจะต้องสูงอย่างแน่นอนแต่ตอนนี้ถ้าฆ่าสัตว์อสูรได้
เออ เออคะแนนสูงกว่า
นอกจาก ได้คะแนนสูงแล้วทุกคนก็ชื่นชมยินดี
อืม
เป็นผู้ฆ่าสัตว์อสูรืไอ้นั่นแค่ดาบแต่นี่ฆ่าเพราะฉะนั้น
อ ม อืมอืมอืม
มันก็ดีดใส่สิเท่านั้นแหละที่ห้องควบคุมโกลาหลแตกตื่นกันพอดี
ทำไมอ่ะ
เพราะทุกคนรู้ว่าไอ้เจ้าหมีเนี่ยมันเป็นสัตว์เวทขั้น7แล้วไม่ใช่ขั้น6
อ๋อ มันเลื่อนพลังแล้ว
ถ้าหากว่าดีดไอ้นี่เข้าไปใส่สัตว์เวทขั้น6มันก็ตาย
อืม
แต่ดีดไอ้นี่เข้าไปสัตว์เวทขั้น7มันจะตายได้ไงมันกลายเป็นเพิ่มพลังให้กับหมีเข้าไปสิอีนี่ไม่รู้เรื่องดีดเปรี้ยเข้าไปปุ๊บหมีก็ อาละวาด เสร็จปุ๊บแล้วก็เลือดทะลักไหลตามตาหูจมูกลิ้นโน่นนี่นั่นล้มตึงตั้ง ทุกคนก็ มันเกิดอะไรขึ้นเข้าไปดูปุ๊บเห็นอีหมีเลือดไหลท่วมแล้วก็ลงไปนอนดิ้นตัวเดวตัวเดวโหใครกันเนี่ยเก่งกาจฆ่าหมีได้อะไรได้
เออ นอนอืม อืม
ปรากฏว่ากลับกลายเป็นเว่ย
เฉินยี่อืม
เฉินเจี้ยงเฉินโผล่มาโอ้จริงๆแล้วถึงแม้ว่าทักษะฝีมือทางการต่อสู้ของข้าเนี่ยจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะแต่ว่าความรู้ทางการแพทย์ของข้านั้นสูงส่ง
อืม
โอ้ข้าบังเอิญไปได้
คุยเลยเชียร์ อืมถ้าไม่ถูกสลับข้อสอบนี่นะผ่านมาแบบปริมปริมบวยบวยบวยของห้อง
<laughs> ถ้าบังเอิญไปได้ดอกไม้พิษนี้มาก็จึงสามารถที่จะกำจัดสัตว์เวทตัวนี้โอ้โห พี่เฉินสามารถจัดการเจ้าสาวสูนี้ได้พี่เฉินควรจะเป็นหัวหน้าของพวกเราโน่นืนี่นะโอ้ยเสียงสรรเสริญเยินยอก็ย้อนกลับมาที่พี่เฉิน
อืมอืม อ ม อืม
ขณะที่ทุกคนกำลังสรรเสริญเยินยอ อยู่ดีๆ อีหมี
อืมอืม
วูบวาบวูบวาบ เลือดที่ ออกจากตาหูจมูกลิ้นอะไรต่อมีอะไร มันเริ่มเปล่งประกายวูบวูบวูบขึ้นมา อ้าว แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป มันวูบวาบวูบวาบแล้วหมีจะลุกขึ้นมากินหมดทุกคนไหม คงจะต้องติดตามกันตอนหน้าละค่ะ
หากชอบใจฝาก
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ
วันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย